สวัสดีค่ะ ก็ก่อนนอนวันนี้นะคะ มีเทคนิคดีๆ มาแนะนำให้ หลายๆคนที่ชอบเป็นสิวเสี้ยนที่จมูกถูกไหม แล้วก็พวกรูขุมขนอะไรกว้างโบแนะนำนะคะ อย่าบีบ ใครที่ชอบบีบอนาคตนะคะ พออายุมากขึ้นนะ รูขุมขนบริเวณที่เป็นจมูกค่ะ คือถ้าเกิดมันขึ้นเรารู้ว่ามันเป็นสิวเสี้ยนมันหัวดำๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ปล่อยมันค่ะ ไม่งั้นก็คือใช้วิธีคือเป็นการลอกจมูกอะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่แม่แนะนำให้ไปกดไปบีบไปเยอะนะคะ เพราะอายุมากขึ้นนะคะ เพราะว่า เขาเรียกนะ คอลลาเจนในร่างกายเรามันไม่สร้างแล้วถูกไหม มันก็ กลายเป็น รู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 ใหญ่ๆ แล้วทีนี้รูขุมขนก็จะกว้างขึ้นในอนาคตนะคะ สำหรับวันนี้ โบจะมีวิธีเขาเรียกเป็นการมาแชร์เนาะ แชร์แบบเทคนิค ของโบว่า เพราะว่าคนเป็นสิวเสี้ยนที่จมูกเนี่ย ปัญหาของผู้หญิงเลยคือแต่งหน้าแล้วมันไม่สวย เพราะว่าแต่งไปเสร็จเนี่ย พอเหงื่อเริ่มออกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกอะไรนะ แต่งไปแล้วแบบมันจะเป็นยังไงนะ มันหน้ามันไม่เนียนอะถูกไหม มันจะเป็นเม็ดเล็กๆๆๆอย่างเงี้ยค่ะ มา อ้าว ทาปากทำไมเนี่ย <laughs> ก็อุปกรณ์นะคะ นี่วิธีกำจัดสิวเสี้ยน โดยที่หน้าเราไม่ผุพัง แถมดีด้วย วัสลีนค่ะ แลบ ใส่ที่แบบไว้แบบทำอาหารน่ะ แล้วก็ กรรไกร แล้วก็ คัตเตอร์ปัดนี่ค่ะ มาดูวิธีทำเลยง่ายๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ ใช้ remover ก่อน remover ทำความสะอาดผิวหน้าก่อนใช่ไหมคะทำความสะอาดเสร็จใช่ไหมพวก cleansing เสร็จ ก็มาใช้ตัวนี้ค่ะ วัสลีน วัสลีนลงที่จมูกไปก่อน ทาไปเลยค่ะ ทาไปให้ทั่วนะคะ เนี่ยขอบจมูก ไอ้ตรงปีกจมูกใช่ไหม ที่มัน สิวเสี้ยนเยอะๆอะ ส่วนใหญ่โบจะมีอยู่ในนี้ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ น้อยมาก โบจะทำแบบเนี้ย อาทิตย์ละ1วัน พออย่างนี้ทั่วนะคะ ใครเป็นเยอะหรือตรงไหนก็เน้นๆเลยค่ะ เป็นก้อนๆหน่อย เสร็จแล้ว เราก็ มาเอาแล็บใส มาตัดกัน ตัดให้แบบบริเวณแปะกับจมูกนี้นะ มาตัดกัน ในเมื่อโบตัดได้แล้วใช่ไหม ประมาณนี้ เอามาแปะที่จมูกเลยค่ะ อันนี้มันช่วยอะไรใช่ไหม มันใช้แบบเทคนิคเดียวกับการ เขาเรียกอะเหมือนอบไอ้น้ำที่หัว แล้วใช้แล็บ เพื่อเป็นการเหมือนเขาเรียกอะ อบซาวน่า อย่างนี้ แต่ปิดรูจมูกก็หายใจไม่ออกนะคะ <laughs> ก็เปิดรูหน่อย นี่ทำให้เรียบไปกับผิว แล้วก็ของโบก็จะเปิดรูอะ อย่างนี้ ทำให้ถึงขอบปีกจมูกเลย นี่ค่ะ ประมาณอย่างนี้ ประมาณอย่างนี้เนาะ แล้วก็เปิดรูให้หายใจออกนะคะ เดี๋ยวตายก่อนสวย <laughs> นี่ประมาณนี้ค่ะ ทำเทสทิ้งไว้ประมาณ โบทิ้งไว้ประมาณ5นาทีถึง10นาทีก็ได้ นอนดูหนังไป ก็ตอนนี้นะคะ ได้เวลาแล้วประมาณ10นาที โบก็จะเอาแรปออก เอาออกแล้วนะคะ สิวเสี้ยนมันไม่ได้ติดมากับแรปตรงนี้นะ ขั้นตอนต่อไปคือใช้กันตปัดค่ะ ถู ดัน ดัน กดกดเบาๆนะคะ ตามร่องจมูก ของโบมันแทบไม่ค่อยมีแล้ว มันก็จะเป็นแบบว่า มีเป็นแบบ หัวเหลืองๆ ติดมากับวัสลีนนะคะ ยิ่งใครไม่เคยทำ ทำใหม่ๆนะ คือมันจะออกมาเยอะมากเลยเป็นเหลืองๆ ใช้เทคนิคนี้นะคะ แล้วก็ดันไปอย่างนี้ ถูขึ้นถูลงก็จะกดเอาที่เราแบบ สะดวก โอ้นี่มันก็ยังมีเหลืองๆนิดนึงเลย มองเห็นหรือเปล่า กล้องมันไม่โฟกัส ถูไปอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย กดไปเนี่ยมันจะเป็นเหลืองๆออกมาผสมกับวัสลีน กดไปเลย คือทำแบบเนี้ย รูขุมขนเราจะไม่อักเสบค่ะ เป็นวิธีที่ธรรมชาติแล้วก็ ประหยัดตังค์ด้วย ใช้ของที่มีอยู่ จริงๆโบทำพวกคลิป อะไรพวกนี้มีประโยชน์เยอะนะ แล้วก็แต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ลงอะถ่ายเหมือนแบบ ถ่ายแบบไม่ได้คิดอะไรอะ โอ้ย ว่าแบบหน้าโบดีนะ ไม่ค่อยมีว่ายังกดออกเลยอะ เดี๋ยวโบไปลงใน YouTube ที่ช่องนะ ฝากทุกคน กด Subscribe กดติดตามโบด้วย จะกลับมาทำแล้ว ทำคลิป จริงโบชอบถ่ายคลิปนะ ไปนู่นไปนี่ ทำนู่นทำนี่เยอะมาก เป็นประโยชน์ ไร้สาระบ้างก็ได้ <laughs> เนี่ยค่ะ กด โอ้ย ออกเยอะอยู่นะ เนี่ยค่ะ ลองทำเนาะวิธีนี้ ถ้าทำเสร็จอย่างนี้แล้วเสร็จใช่ปะ เราพอใจแล้ว ลองลูบๆดู เอ๊ะ รูปสวนอะมันก็จะแบบ ไม่เป็นต่อใช่ปะ ทำเสร็จนะคะ แล้วก็ เราก็ไปใช้ พวก cleansing remover ค่ะ เช็ดหน้าแล้วก็ ใช้โฟมล้างหน้าเสร็จนะคะ เทคนิคของโบใช้โฟมเสร็จ แล้วก็ใช้โทนเนอร์ โทนเนอร์คือเพื่อเป็นการแบบกระชับรูขุมขนใช่ไหม บางคนเข้าใจว่าเราล้างด้วยสบู่ ล้างด้วยแบบ น้ำเปล่า แต่คือถ้าเกิดเราล้างหน้าจาก ตอนกลางคืนเนี่ยโบแนะนำนะ ปกติโบเป็นคนหน้ามันจริง เนี่ย แบบหน้ามันแบบอะไรอย่างงี้นะคะ แต่นี่คือแบบ หน้ามันไม่ไอ้นี่ละ นี่คือหน้าสด ก็คือตอนเช้าโบจะไม่ใช้พวก cleansing อะไรเลย ไม่ใช้โฟม ใช้น้ำเปล่าล้างหน้าค่ะตอนเช้า แต่คือโบจะเน้นคือในตอนช่วงเย็นนะจริงๆโบปกติใครสังเกตโบชอบแต่งหน้านะ เวลาไปเที่ยวแต่งหน้า แต่ว่าทำไมแต่งหน้าทีเดียวแล้ว เพื่อนเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันอย่ามาขอเครื่องสำอางนะ บอกเลยว่า บางทีแป้งพวกแป้งอะไรอย่างเงี้ย เห็นหน้าโบแน่นๆ คือโบแต่งครั้งเดียวออกจากบ้าน หน้าไม่มีหน้าแบบ เครื่องสำอางติดทนมากค่ะ เพราะหนึ่งเราสร้างพื้นฐานผิวที่ดีแข็งแรงก่อนเนาะ แล้วครีมอะไรเนี่ยโบไม่ได้ใช้แบบแพงเลยบางคนถามเรื่องครีมเยอะมากโบใช้ครีมอะไรนู่นนั่นครีมทาหน้าบำรุง บางทีทาบ้างไม่ทาบ้างนะคะ คือโบเน้นคือทุกวัน จะ ขั้นตอนก่อนที่แบบว่าจะนอนเนี่ยโบเน้นมากคือการล้างหน้าแล้วก็การบำรุงสำคัญสุด บางทีครีมเนี่ยเป็นตัวแบบบำรุงธรรมดาเลยไม่ต้องใช้ของแพงเลยค่ะ แต่ว่าการล้างหน้าขั้นตอนการล้างหน้าแบบทำความสะอาดเนี่ยสำคัญ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ จะได้มีผิวที่แข็งแรง แบบยาวๆ อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะสมัยนี้ โอเคค่ะ ขอตัวไปล้างหน้าก่อน บ๊ายบาย Good night ค่ะ